อะไร อะไร เออ
บัตตี้กันเลยทีเดียว ดาวหนึ่งครับผม ดาวสองครับผม หัวแตกหมดเลยนะ ดาวหนึ่ง
คือผมมันมียา
ดาวอีกหนึ่ง เอาหุ้ยยิงไก่หมดตี้เลย ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผม คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับ น้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
เหมือนเพชรเลย ถ้าบูย่ามันตอบยากอ่ะ
อุ้ย โทษที
พี่จะยิงทำไมมันดาวแล้วมันนี่มันจะตายเร็วขึ้นพี่เข้าใจปะเนี่ย
โทษทีพี่ ก็อย่าก็อย่าดาวเลยอีกรอบหน้าก็อย่าดาวดิพี่ ใช่ไหม
นะครับ
ถ้ารอบหน้าพี่ไม่ดาวมันก็ไม่ตายเร็วขึ้นใช่ปะ
ได้ ไม่เป็นไร ถ้าพี่ตายผมจะไม่ชุบพี่ผมบอกไว้แค่นั้นแหละพี่จำไว้เลยนะ
พี่กล้าพูดคำนี้กับผมได้ยังไง
เออพี่พี่พี่อย่าร้องขอชีวิตอะแค่นั้นก็พอพี่
ได้ได้พี่แน็กได้ พี่กล้าพูดอย่างนี้กับผมนะ
ได้
ทั้งที่พี่ก็รู้อยู่แล้วว่าพี่ก็ดาวบ่อยกว่าผมอะ
พี่อย่าร้องขอชีวิตอะ อืมอยากให้ซีโอจริงแค่นั้นแหละพี่
อืม เฮ้ยสามวันแล้วนะ เมื่อไหร่อะ
แหมยิงได้เกมเดียวจะไม่ตายเกมเดียวเองนะเราอะวันเนี้ย
เฮ้ย พูดได้ไงว่าไม่ตายเกมเดียว้พี่
โอ
พี่พูดอย่างนี้ได้ยังไง พี่ไปดูก่อน
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเกมเนี้ยเดี๋ยวพี่รอดูเกมนี้
ไม่ได้ดิได้อยู่แล้ว
เอ้ยมีคนบวกกันอยู่พี่มาหน่อยดิทีม
เฮ้ยว่างที่ไหนอะ ก็เห็นอยู่ว่าไม่ว่าง
โอ้ เนี่ยเมาส์มันรีแล้วมันแบบ
อ่า
รีไม่ได้อะพี่
เมาลีแล้วล่าสุดเมาลีแล้วสู้
คืออือหือ ไม่มันรีเมาส์ไม่ได้ไม่รู้เป็นไร
ไม่เชื่อ
แต่ตอนนี้ผมหงุดหงิดเมาส์ผมมากๆเลยคือแบบมันเมาส์มันปุบๆโผล่ๆเองอะไม่รู้เป็นไรอะ
อุ้ย อุ้ยโดนยิงหัวอุ้ยเต็มหัวเลยนะ
เออคือแบบคือแบบกดรีเมาส์แล้วใช่ปะมันก็แบบไม่รีใหญ่ปะคือแบบกดรีแล้วแบบมันก็รีเองอีกทีหนึ่งอะ
เคย นี่แน่ อุ้ยพี่อุ้ย
คือที่เมาส์พี่ดอทแต่วันนี้ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นที่เมาส์เบิ้ลหรือเปล่าก็ไม่รู้
อุ้ยซียู ซียูนัดละร้อยเลย
ว่า
<laughs> เอส วี ดี นัดละร้อยเลยโอ้แรงเกิน
เดี๋ยวต้องหัดฝึกใช้ เอฟ หนึ่ง ดูแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยพี่สองตัว
ตายเลยพี่
อุ้ยดาวอุ้ยไก่พี่ เอาหุ้ยยิงไก่หมดตี้เลยหุ้ย นี่แหละก็หยอกเล่นไปงั้นแหละเขาก็ไม่ได้ไก่หรอก เฮ้ยพี่แน็กมีคนบนหัวผม พี่เร็วๆ
เอ้ยผมว่าเป็นที่เมาส์พี่ไม่ได้เป็นที่โปรแกรมแล้วตอนเนี้ย
เออมีคนอยู่บนหัวกูเนี่ย โอ้ร้านอ่ะร้านอ่ะครับร้านเลยอย่างเงี้ยร้านอีกแล้วไปไหนหมดนะเมื่อกี้มันวิ่งมาทางเนี้ยมันไปไหนแล้ววะ
ตัวต่างห้าได้เหรอพี่
ไปตียูข้างหลังเซเว่น
โอเคของพี่อ่ะ เพราะว่าตี้ข้างในตอนนั้นยังไม่หมดเลยนะยิงไม่หมดเลย
เซเว่นพี่เซเว่น
โอเค กำลังกลับ
ผมต้องไปเอาของก่อน อ่ายิงรถกูอีกแล้ว
ไงอะ
เซเว่น
ไม่เห็นมีใครเลย
ก็มันเข้าไปเซเว่นนะมันโอ้ เรานี่ไม่เคยเชื่อเลย
Overkill เป็นไงล่ะ ตายคนเดียว ชิวๆ overkill ไหมล่ะ
ปะ
แบบเสียมาอยากให้กำลังใจเพื่ออะไรอะครับ
ใช่เพื่ออะไร เพื่ออะไรหรอ
เออ ไม่อะ โอเค
อืมเรียบร้อยกูอยู่บนป้ายเออ มาแนวคู่มี
ผิดผิด ไม่ชินกับไม่ชินกับปุ่มรีเมาส์ใหม่คือต้องเล่นใช้ เอฟ หนึ่ง รีตอนเนี้ย ปกติข้างเมาส์เลยไง โอเคมาไม่ทันน่าตายหมดแล้วมั้งเดี๋ยวจะเปิดคู่นะใจร่มๆทุกคน
ดาว
อะไร อะไร เออ
บัตตี้ก็เลยทีเดียว กระสุนเยอะเกินว่ะระบายก่อน
ซีเรียส
แอบแทรกแล้วเหรอ
เออ
ไม่ช่วยนะรอข้างในวงดีกว่านี่ข้างหน้ามาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วสองตัว ดาวหนึ่ง
พี่กูไม่มียา
ดาวอีกหนึ่ง
กูไม่มียา
ดาวอีกหนึ่ง สามตัว
วงแรงปะเนี่ย
แรงมาก ข้างล่าง
ไอ้ตีนี้เพิ่งชุบกันขึ้นมา
ข้างๆข้างๆที่ชุบข้างๆที่ชุบพ่อหนุ่มมาเร็ว ชื่ออะไรหมูอ่ะหมูอ้วนมานี่ลูก เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ตาย
ตรงบันไดอ่ะ ไม่ว่าไปหรือยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฝั่งโน้นแค่ตัวเดียว หวังว่าจะไม่อยู่บนหลังคาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันเปิดเราก่อน
มันไปไหนวะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย อืมก็เล่นดีนี่ ข้างหน้าครับซ้ายมือตู้คอนเทนเนอร์รวมครับตัว
สามตัวพี่
โอเค ดาวหนึ่งครับผม ดาวสองครับผม หัวแตกหมดเลยนะ
อ่าหอนาฬิกายิงผมอ่ะ วี เอส
ต้องไปชูไปเนี่ย
ไม่มียา
ต้องไปชูไปเนี่ย เฮ้ยข้างหลังข้างหลังพี่แดกเลยอ่ะ
แล้วแต่
โอเค
หมดที่เหลือตัวเดียวเหลือวี เอส ตัวเดียวมั้งตัวเนี้ย อ้าวกระโดดโลกมันโลกมันโลกมันโลก
อ๋อเจอแล้วบ้านเป็นมดขวา
ไอ้เบื่อเดี๋ยวกันระเบิดตัวเองแล้วก็โลก โลก
ผมแบนแล้วผมแบนแล้ว
พบพบคนโลกหนึ่งอัตรา
อย่าอย่าไปด่าเขาครับอย่าไปด่าเขาผมแบนให้แล้วผมแบนให้แล้วอย่าไปอย่าไปด่าเขา
ตอนนี้คนดูเลือดร้อนกันนะเออทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้
อืมอย่าไปด่าเขา
อย่าทะเลาะกันนะผมเราไม่ควรใช้คำหยาบไม่ควรทะเลาะกันในช่องนะครับเพื่อนทิ้งยาให้พี่แมวพี่ไม่ได้มองอะดิ ไก่มาอยู่อ่ะในทีมทะเลาะ
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู